Podcast นักลงทุน
ผมมองว่าสมมุติเราจะทำอาหารเนี่ย จะทำอาหารให้อร่อยอะ ฝีมือในการทำอ่ะมันก็สำคัญแล้วถูกไหมแต่ว่า สำคัญมากกว่าฝีมือเลยก็คือการเลือกวัตถุดิบที่จะมาทำ ดังนั้นการเล่นการเทรดหุ้นเนี่ยสมมุติเราเทรดเก่งมากเลยแต่ว่าเรา ไม่ได้เลือกสินค้ามาเทรดหรือว่าเลือกสินทรัพย์ที่จะเอามาเทรดนั้นอย่างดีพอ มันก็อาจจะทำให้การเทรดนั้นไม่ประสบผลสำเร็จสักเท่าไหร่ งั้นในส่วนมุมมองผมเนี่ยจะให้น้ำหนักกับการเลือกหุ้นเป็นอันดับแรกเลย ในมุมมองของการเลือกหุ้นเนี่ยผมจะมีหลักๆก็จะเลือกไว้สองด้านก็คือด้านของ fundamental แล้วก็ด้านของ technical ผมใช้คำว่า fundamental เนี่ยเราจะใช้คำว่า super stock เอางี้ในระหว่างที่ผมอธิบายสไลด์เนี่ยถ้าใครฟังอยู่นะ จากประสบการณ์ในการเทรดหุ้นของเรา ในมุม ที่ตัวเองเคยเทรดผ่านมาเนี่ย คิดว่าในไทยอ่ะ เคยเห็น super stock อะไรบ้าง ที่ที่มันผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย แวบเข้ามาในหัวว่าเฮ้ยในประเทศไทยอ่ะ ในอดีตที่ผ่านมา ที่ทุกคนรู้จักกัน super stock อ่ะมันคือหุ้นอะไร คอนเซปต์ของการ swing trade นะแก่นของมันคือสำหรับผมนะอันนี้คือการเลือก super stock มาแล้วก็เอามา merge กับการ timing ที่มัน good technical อ่าถ้าเราทำสองอย่างเนี้ยไปพร้อมกันเนี่ย แน่นอนว่า ระยะยาวเราต้องทำกำไรได้มากกว่า ขาดทุนถ้าเราทำอย่างถูกต้องนะในส่วนของ Super Stock เนี่ยอาจจะให้ให้ดูอันนี้คือผม list หัวข้อมาเบื้องต้น ผมให้น้ำหนักกับอันนี้ฮะ อยู่ใน megatrend ก่อนเป็นผู้นำในธุรกิจ อ่าอันเนี้ยสองเรื่องเนี้ย มันคือ key ที่จะทำให้เรื่องดีๆอื่นๆมันตามมาถ้ามันอยู่ใน megatrend ถ้ามันคือผู้นำของกลุ่ม แน่นอนว่าสุดท้ายมันจะส่งผลต่อให้รายได้ แล้วก็ ส่วนของกำไรเนี่ยมันจะอยู่ที่ความสามารถในตัวบริษัทแล้วว่าถ้ารายได้เขาเยอะและเขาสามารถที่จะ ลดค่าใช้จ่ายควบคุม cost ต่างๆได้ ท้ายเนี่ยกำไรมันต้องเยอะแน่ทีนี้ภาพสะท้อนของพื้นฐานเนี่ยที่สะท้อนมาสู่เทคนิคเนี่ยมันจะมาอยู่ในรูปแบบของ price pattern ต่างๆก็หลักๆเลย key แรกที่เราจะเล่นเนี่ยเราต้องเห็นการ เห็นกราฟที่มันเป็น up trend ยก high ยก low ราคายืนเหนือ อี เอ็ม เอ
สรุปข่าวหุ้นประจำสัปดาห์
เงินบาทกลับมาแข็งค่าขณะที่หุ้นไทยยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้แม้เผชิญแรงขายก่อนปิดหยุดยาว เงินบาททยอยแข็งค่าเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐ สอดคล้องกับทิศทางของหลายสกุลเงินในเอเชีย และแรงซื้อสินทรัพย์เสี่ยง โดยมีแรงหนุนจากความคาดหวังต่อมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐ นอกจากนี้เงินดอลลาร์ยังมีแรงกดดันเพิ่มเติมจากสัญญาณผ่อนคลายทางการเงินอย่างต่อเนื่องของประธานเฟด ขณะที่การปรับตัวลงของอัตราการตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ และข้อมูลสะท้อนว่าแรงกดดันจากเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับต่ำ ก็เป็นปัจจัยลบของเงินดอลลาร์ด้วยเช่นกัน สำหรับสัปดาห์ถัดไปธนาคารกสิกรไทยประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดแปดศูนย์ ถึง สามสิบจุดสองศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามได้แก่ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สี่ ปี หกสาม และปัจจัยทางการเมืองของไทย สถานการณ์ covid-19 ทั่วโลก และประเด็นเกี่ยวกับมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญได้แก่ ดัชนีราคาผู้ผลิต ยอดค้าปลีก ผลผลิตภาคอุตสาหกรรม ข้อมูลการเริ่มสร้างบ้านและยอดขายบ้านมือสองในเดือนมกราคม นอกจากนี้ตลาดอาจรอติดตามบันทึกการประชุมเฟดเมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา จี ดี พี ไตรมาส สี่ ปี หกสาม ของญี่ปุ่นและยูโรโซน รวมไปถึงดัชนี พี เอ็ม ไอ เบื้องต้นสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ของสหรัฐ ยูโรโซน และอังกฤษด้วยเช่นกัน มาทางด้านหุ้นไทยกันครับ หุ้นไทยลดช่วงบวกลงก่อนปิดหยุดยาว โดยดัชนีเซ็ตปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดจุดสามห้า จุด เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อน ขณะที่มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปดสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อน ส่วนดัชนี เอ็ม เอ ไอ เพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาปิดที่ สามร้อยแปดสิบจุดหนึ่งแปด จุด หุ้นไทยดีดตัวขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์ตามทิศทางตลาดต่างประเทศ โดยมีแรงหนุนจากความคาดหวังต่อมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐ ซึ่งถูกคาดหมายว่าจะได้รับการอนุมัติจากสภาคองเกรส อย่างไรก็ดีหุ้นไทยแกว่งตัวในกรอบแคบจนถึงช่วงกลางสัปดาห์ ก่อนจะปรับตัวลงในช่วงปลายสัปดาห์ เนื่องจากขาดปัจจัยใหม่ๆเข้ามากระตุ้น หลังตลาดตอบรับปัจจัยบวกดังกล่าวไปพอสมควรแล้ว ประกอบกับนักลงทุนปรับลดสถานะการลงทุนก่อนปิดหยุดยาว และรอติดตามปัจจัยทางการเมืองในประเทศในช่วงสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์ถัดไปบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมองว่าหุ้นไทยมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย และ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันห้ ห้าร้อยยี่สิบ และ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดตามลำดับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินปัจจัยที่ต้องติดตามได้แก่ ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สี่ ปี หกสาม ผลประกอบการงวดไตรมาส สี่ ปี หกสาม ของบจ.ปัจจัยทางการเมืองของไทย สถานการณ์ covid-19 ตลอดจนความคืบหน้าเกี่ยวกับการออกมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐ ส่วนข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญได้แก่ บันทึกการประชุมเฟด ยอดค้าปลีก ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมในเดือนมกราคม และดัชนี พี เอ็ม ไอ เบื้องต้นสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ ขณะที่ปัจจัยต่างประเทศที่สำคัญอื่นๆได้แก่ ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สี่ ปี หกสาม รวมถึงดัชนี พี เอ็ม ไอ เบื้องต้นสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ของญี่ปุ่นและยูโรโซน
podcasts นักลงทุน